อุดรธานีค่ะเมื่อคืนนี้มีอุบัติเหตุรถกระบะพุ่งชนเข้าไปตรงรถเข็นขายอาหารข้างทาง
ครับ
ร้านก๋วยเตี๋ยวบะหมี่เนื้อข้าวขาหมูอะไรไปหมดเลยนะแล้วลูกค้ากำลังแน่นเลยนั่งกินตรงนั้นน่ะ
อืม
ตายหนึ่งเจ็บอีกเก้า
โอ้โฮ
แล้วคนขับกระบะที่เสียหลักพุ่งเข้ามาชนเนี่ยเสพยาบ้ามา
โอ้โฮ
อายุแค่ยี่สิบเอ็ดปีเท่านั้นเองด้วยนะคะจุดเกิดเหตุค่ะทางขึ้นอุโมงค์แยกเก่าน้อยช่วงขาเข้าตัวเมืองอุดรธานีหน้าสำนักงานขนส่งเก่าแห่งที่หนึ่งในพื้นที่อำเภอเมืองนะคะกระบะสี่ประตูสีดำพุ่งชนรถเข็นขายอาหารข้างกำแพงสำนักงานขนส่งเก่าเนี่ยแหละค่ะ
ครับ
พังเสียหายยับเลยหลายร้านเลยที่ต่อๆกันนี่กระบะคันนี้นะคือชนกวาดไปหมดไปหมดเลยอ่ะ
ยับเลยครับ
ขายบะหมี่ก๋วยเตี๋ยวเนื้อข้าวขาหมูเละเทะเลยนะคะลูกค้าที่นั่งกินก๋วยเตี๋ยวอยู่ถูกรถชนเสียชีวิตคือนายฉัตรชัยบุญเกิดอายุห้าสิบเอ็ดปีลูกค้าคนอื่นที่อยู่นั่งกินข้าวอยู่ตรงนั้นน่ะบาดเจ็บอีกเก้าคนในจำนวนนี้สาหัสสี่รายนะคะแล้วตอนที่เจ้าหน้าที่กำลังช่วยเหลือในจุดเกิดเหตุคือบางส่วนปฐมพยาบาลได้ต้องปฐมพยาบาลก่อนใช่ไหมคะมีคนที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสคนนึงค่ะพยายามบอกเจ้าหน้าที่กู้ภัยบอกว่าลูกติดอยู่ใต้ท้องรถ
อืม ครับ
ช่วยลูกหน่อย
อืม
เนี่ยแล้วพอเจ้าหน้าที่ไปดูถึงเห็นว่ามีเด็ก ถูกรถทับอยู่นะคะ อยู่ใต้ท้องรถจริงๆต้องใช้อุปกรณ์ยกรถขึ้นนำตัวเด็กน้อยออกมาและส่งโรงพยาบาลไป ส่วนผู้ก่อเหตุค่ะคนขับรถนายเกียรติศักดิ์อายุยี่สิบเอ็ดปีไม่ได้หนีหายนะคะมอบตัวกับตำรวจเป่าตรวจวัดแอลกอฮอล์ในจุดเกิดเหตุเลยขึ้นมายี่สิบเก้ามิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
ครับ
คือดื่มมานิดหน่อยถูกไหมดื่มมานิดหน่อยแต่ว่าไม่เกินที่กฎหมายกำหนดรถยนต์ไม่ได้ต่อภาษีแต่ปัญหาก็คือตรวจกระเป๋าสะพายเนี่ยเจอไฟแช็กเจออุปกรณ์เสพยาบ้าซึ่งยังมีคราบยาบ้าติดอยู่ที่ฟอยล์ด้วยลองมันมีคราบติดอย่างนี้แสดงว่าเพิ่งจะเสพมา
อืม ครับของใหม่ของใหม่
ตรวจปัสสาวะ ก็เปลี่ยนสีเลยนี่แหละค่ะและครอบครัวของเกียรติศักดิ์พอทราบว่าลูกหลานบ้านตัวเองก่อคดีขับรถ
ครับ
ชนคนตายแล้วเนี่ยนะคะคุณน้าค่ะเดินทางมาถึงที่เกิดเหตุ
นี่ โอ้โฮ
อืมเป็นไง
ถีบเข้าหลานเลยครับ เมื่อสักครู่นี้
น้าสาวนะคะมาถึงด่าหลานชายก่อนเลยบอกกูบอกมึงแล้วอย่าขับรถ เมาแล้วอย่าขับ
อืม
แล้วหันไปบอกตำรวจบอกมันไม่ได้เมาเหล้า มันเสพยาบ้า
โอ้โฮ
จับมันตรวจเลยตรวจฉี่นะเจอแน่นอนนี่น้าคือไม่เข้าข้างหลานเลยนะคะ
คือซ้ำเลยครับ
เออลองดูเหตุการณ์ช่วงนี้หน่อยค่ะ
ฮะ เสพเสพยาใช่ไหม ไม่รู้ว่าทำงานอะไรเหรอ
ไม่รู้
แล้วเขามาจากไหนกำลังจะไปไหน
เอาตรงๆนะพี่ ไม่ต้องถ่ายหรอก ไปตรวจฉี่เอาโลดไม่ต้องมาถาม
เจอแน่เจอไหม
สำนึกไหมสำนึกผิดไหม สำนึกผิดไหม อยากขอโทษอะไรกับครอบครัวผู้เสียชีวิตไหม
ผมอยากขอโทษพี่ผมไม่ได้ตั้งใจจริงๆ
เออ
แต่ว่าอย่าเพิ่งถามอะไรผม
ถ้าย้อนเวลากลับมาได้จะขับรถไหมเนี่ย
ไม่ขับเลยพี่ อย่าเพิ่งถามได้ไหมพี่ปวดหัว
แหมปวดหัว
ผมปวดหัว เอออาการเหมือน
ปวดหัวขึ้นมาเลยนะ
เหมือนสติจะแตกแล้วอ่ะ
อา
คือก็ความด้วยอายุน้อยเสพยามา
โอ้โฮ
คนตายหนึ่งเจ็บอีกเก้า
ครับ
น้าก็ด่ายายก็ด่าตำรวจลุมล้อมสื่อเอ่ยอะไรเอ่ย
แล้ว ข้าวของพังพินาศ โอ้โฮ มัน <tsk> ความเสียหายมันเยอะมากครับ
ที่สำคัญก็คือเจ้าตัวบอกอย่างนี้ว่าที่ขับรถมาเนี่ยนะคะ กำลังจะไปรับแม่กลับบ้านแม่เพิ่งเลิกงานแต่ยังไม่ทันเอาแม่ขึ้นรถมาไงนี่ขับมาคนเดียวก่อนนะคะเขาบอกว่าพอเข้าทางลอดอุโมงค์ขึ้นมาแล้วภาพมันตัด
ครับ
มืดไปเลยรู้สึกตัวอีกทีก็คือชนไปหมดแล้วเขาบอกเขาไม่รู้เหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมอยู่ๆภาพมันตัดไปแล้วตัวเองก็คือพุ่งไปชนรถเข็นขายอาหารข้างทาง
อืม เออ
โอ้ในขณะที่ น้องสาวของผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้ค่ะคนที่นั่งกินก๋วยเตี๋ยวอยู่ก็คือคุณฉัตรชัยบุญเกิดใช่ไหมคะ เอ่อจริงๆน้องสาวไม่รู้นะว่าพี่ชายอยู่ตรงนี้
โอ๊ ย ครับ
เธอเพียงแต่ขับรถผ่านมาแล้วเห็นอุบัติเหตุก็เลยจอดแล้วลงมาดูแล้วปรากฏว่าพอเห็นว่ามีคนตายเนี่ยอ้าวพี่ชายตัวเอง
โอ๊ย เป็นพี่ชายที่มานั่งกินก๋วยเตี๋ยว กินบะหมี่อะนะ
พี่หนึ่งนั่งกินบะหมี่อยู่กับพวกไอ้ทีกับไข่มุก
สุดเลยค่ะลงไปทิ้งตัวแบบ
รถกระบะมันมา
คือมันมันก็สุด
โอ
ปาด
ที่จะรับได้สำหรับเธอ
้
มันมาปาดหมดเลย
เหมือนกัน
พี่หนึ่งตายคาที่มันบอกว่ามันเกือบรถคว่ำว่ะ
ใครเป็นคนบอกพี่
พี่ชายหนูวันนี้ล้อรถมันหลุดหนูเรียกว่ามันมีรางเลย
ล้อรถที่เขาใช้ประจำเหรอ
ล้อรถวันนี้เขาจะไปทำเรื่องไร่อ้อยค่ะแต่ว่าน็อตมันหลุดแกเลยรู้สึกแกก็เลยจอดล้อมันจะหลุดอยู่แล้วแกเลยบอกว่าดีนะเกือบรถคว่ำ
อืม ครับ
คนที่เสียชีวิตนี่เขาแกมายังไงมาทานข้าวหรือ
แกทานบะหมี่กันค่ะสามพ่อแม่ลูกแล้วก็ลูกสาวหนูอีกคนนึง
เราใช่ไหม
หนูขี่ผ่านมาตรงนี้พอดีหนูเห็นรถพี่ชายหนูหนูก็เลยจะเลี้ยวกลับหนูเห็นแต่รถกระบะมันกวาดมาจนมาแล้วหนูเลยรีบจอดรถรีบไปหาเลยเพราะรู้ว่าเขาต้องโดนแน่
โอ้
ที่เธอแวะดูตรงนี้คุณฤดีเพราะเห็นรถพี่ชายไงล่ะเธอก็เลยมาดูแล้วเธอบอกว่าพี่ชายชอบพาลูกเมียมากินบะหมี่ที่นี่
ครับ ครับ
แน่นอนพี่ชายเสียชีวิตตรงนี้นะคะแล้วก็ภรรยาลูกเมียที่มาบาดเจ็บ ในเหตุการณ์นี้
โอ้ แล้วลูกเธออยู่ที่นี่ด้วยนะเหมือนมากับคนตายอ่ะ
อืม ก็ที่บอกว่าพี่ชายพาลูกพาหลานมาไงหลานก็คือลูกนู่นน่ะ
ครับหลานก็คือลูกของคุณฤดีท่านนี้เลย
อืม
โอ้ตายแล้ว
เราคิดดูสิแบบ ผ่านมาประสบเหตุ
อื ม
ฝั่งนายเกียรติศักดิ์ค่ะตำรวจ คุมตัวเนี่ยไม่ได้ไปโรงพักทันทีนะจากจุดเกิดเหตุนี้ไปบ้านก่อนเพราะว่ามียาเสพติดไงก็เลยต้องไปค้นบ้านพักที่บ้านโนนยางในพื้นที่ตำบลกุดสะอำเภอเมืองอุดรนั่นแหละ ไม่เจอสิ่งผิดกฎหมายใดๆแต่ไปเจอยายของเกียรติศักดิ์ยายเจอหน้าหลานชายปุ๊บด่ายับเลย
ด่าดิฮะโอ้โห
ยายบอกบอกหลายครั้งแล้ว
บอก
นิวซิแล้วมันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นมามันเอาคืนไม่ได้อะยายสอนไม่เชื่อยายอะกินเหล้าเมายาเป็นไงอะ
ไปกันหยังแล้ว เศร้ายายบอกน่ะนะ ฟังบ่แนมเป็นหยังมามันแก้ไขบ่ได้
ยายบอกติดคุกหัวโตแน่นอน
อันยายบ่เว้าบ่ปากนี่ คันบอกบ่ฟังยายยาย ฟังบ่แนมเป็นหยังมามันแก้ไขบ่ได้ อันยายบ่เว้าบ่ปากนี่ คันบอกบ่ฟังยายยายเว้าจักเทียคันเว้ากะเถียงยายสิเฮ็ดจังได เป็นหยังมาที่ไผสิแก้ไขได้ล่ะลูก นี่สิขอโทษยายตอนนี้ก็บ่มีหยัง ขอโทษยายก็ยกโทษให้แต่โตสิลำบากลูก
ยายสอนส่งท้ายก่อนที่
อืม
กันหยังแล้ว
ตำรวจจะคุมตัวไปนะส่วนเกียรติศักดิ์ก็คือ
เศร้ายายบอกน่ะนะ
น้ำหูน้ำตาไหลพรากอาบหน้า
ฟังบ่แนมเป็นหยังมามันแก้ไขบ่ได้
ครับ
นะคะบอกย้อนเวลากลับไปได้ก็จะไม่ขับรถแล้ว
อันยายบ่เว้าบ่ปากนี่ คันบอกบ่ฟังยายยายเว้าจักเทีย
ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมภาพมันตัดไปเฉยๆเมื่อครู่นี้มีภาพจากกล้องวงจรปิดในในบริเวณจุดเกิดเหตุอยู่เนาะ
คันเว้ากะเถียงยายสิเฮ็ดจังได เป็นหยังมาที่ไผสิแก้ไขได้ล่ะ
ครับ
เออ
เนี่ยคือถนนโล่งๆเลยนะ
อืม
ไม่ได้มีอะไรเลยอันเนี้ยซ้ายมือคือร้านบะหมี่ที่เกิดเหตุ
ค่ะ ค่ะ
คุณผู้ชมครับความแรงที่รถเนี่ยมันเสียหลักพุ่งออกด้านข้างไปอ่ะ
อืม
ความแรงนะฮะมันทำให้กล้องวงจรปิดที่อยู่ด้านบนตรงนี้เนี่ยมันตัดขาดไปแล้วมันทำเนี่ยคุณผู้ชมคิดเนี่ยคือตอนชน
ตึง อือหือ
คือกล้องมันโอ้โหเนี่ยเนี่ยวิ่งหนีกันหมดเลยนะฮะ
เนี่ย อ๋อ
โอ
แล้วคือจ้ริงๆน่ะร้านรถเข็นขายอาหารริมทางเขาไม่ได้ลงมาตรงพื้นถนนนะเขาอยู่ด้านบน
อยู่บนบนทางเท้าครับ
บนทางเท้าที่เห็นรั้วนั่นก็คือรั้วสำนักงานขนส่งอะที่บอก
เนี่ย อันนี้คือชนชนปึ้งคุณผู้ชมนึกออกไหมฮะภาพมุมบนเนี่ยมันเลยส่ายแบบเนี้ย
อืม ค่ะ
เนี่ย แรงมากครับ
เจ้าตัวบอกไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นภาพตัดมืดไปเลยรู้สึกตัวอีกทีชนกวาดไปหมดแล้ว
อืมอ่ะก็ขอให้คนเจ็บอีกเก้ารายใช่ไหมขอให้ปลอดภัยทุกท่านเลยนะครับ
ค่ะ